หลวงปู่สวง คนป่วยใกล้ตายถ้าได้พบหลวงตาสวงจะไม่ตาย ก่อนปี 2525 หลวงตาสวงมีที่พำนักประจำอยู่ที่บ้านละลมอำเภอขุขันธ์เป็นที่นาของยายอึบถวายให้ท่านปลูกกระต๊อบอยู่ราวๆ1 ไร่ มียายชีแก่เฒ่าอยู่เฝ้าคนหนึ่ง ไม่ว่าหลวงตาจะไปไหนมาไหนสุดท้ายย้อนกลับมาที่นี่เสมอ ต่อมามีคนถูกหวยได้ลาภจากหลวงตามากเข้าพากันลงขันสร้างที่พักสร้างส้วมดีๆ เพื่ออำนวยความสะดวกถวายหลวงตา ปรากฏว่าหลังจากนั้นท่านไม่มาที่นี่อีกเลย เว้นแต่ครั้งที่ยายชีเสียชีวิตท่านมาจัดแจงเรื่องศพให้แล้วก็หายไปไหน เมื่อกลับมาอีก พ่อบุญเลิศอธิบายว่าหลวงตาไม่ชอบสถานที่หรูหราสะดวกสบายแม้ส้วมก็ไม่เคยใช้ท่านขุดดินด้วยมือเปล่าแล้วใช้หลุมที่ขุดด้วยมือท่านเองขับถ่ายจนตลอดชีวิต ระหว่างที่ท่านยังอยู่ที่นายายอึบนั้นมีเหตุการณ์น่าสนใจเกิดขึ้น พ่อลูกคู่หนึ่งขับรถเบนซ์รุ่นล่าสุดเข้ามาหน้าตาพ่อแบกทุกข์หนักถามไถ่ได้ความมาว่าลูกสาวที่มาด้วยอายุ 12 ขวบกำลังป่วยเป็นมะเร็งลำไส้หมอบอกว่าหมดหนทางเยียวยาไม่น่าจะมีชีวิตอยู่เกิน 6 เดือน บังเอิญมีผู้รู้จักแนะนำให้มาหาหลวงตาให้ความหวังว่าบางทีหลวงตาจะช่วยได้ เพราะเคยเห็นท่านช่วยคนเป็นมะเร็งรอดตายมาอย่างน้อยคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวอำเภอขุขันธ์นี่เองจะเล่าให้ฟังต่อไป ผู้เป็นพ่อขอร้องให้พ่อบุญเลิศกราบเรียนหลวงตาขอความเมตตาช่วยลูกสาวว่าด้วย พ่อบุญเลิศตอบว่านั่นต้องแล้วแต่หลวงตาท่านจะช่วยหรือไม่ช่วยก็สุดแต่ท่านแต่จะกราบเรียนให้หลวงตาหลานหญิงตัวน้อยนี้ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้หลวงตาช่วยเขาหน่อย คุณบุยเลิศกราบเรียนท่านเสียงดัง ท่านขานรับแล้วไม่ว่าอะไรคงรับแขกต่อไปด้วยการเขียนหนังสือสื่อสารกับคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆ ขณะหนึ่งมีเด็กสอ ว่าวัยรุ่นอยู่แถวนั้นกำลังดื่มนมกล่องท่านเห็นก็กวักมือเรียกชี้นิ้วไปที่นมกล่องที่เด็กสาววัยรุ่นกำลังดูดกินเด็กสาวก็เข้าใจความหมายที่หลวงตาเรียกได้ดีกุลีกุจจอจะไปหาเอานมกล่องใหม่ถวายหลวงตาแต่ท่านไม่เอายังคงชี้ใส่นมกล่องที่เด็กสาวคนนั้นดูดกินนอไปแล้วเด็กสาวก็จำเป็นต้องถวายนมกล่องที่ดื่มยังไม่หมดให้หลวงตาท่านรับมาแล้วก็ดูดจิบเดียว หันมากวักมือเรียกเด็กหญิง 1-2 ขวบที่กำลังป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ให้เข้าไปหาส่งนมกล่องให้พยักเพิดให้ดูดกินจนหมดเด็กหญิงที่ป่วยก็ดื่มจนหมดเวลาผ่านไปไปเนิ่นนานจนเป็นเหตุให้ผู้เป็นพ่ออึดอัดพ่อเลิศครัด บอช่วยเรียนหลวงตาอีกครั้งเถิดครับไม่ต้องกังวลหรอกครับเรียนท่านครั้งเดียวไม่ลืมถ้าท่านจะช่วยท่านก็ช่วยเองหรอกเมื่อกี้ท่านเอานมให้หนูคนนี้กินไม่แน่ว่าท่านช่วยไปแล้วก็ได้เรื่องนมกล่องนั้นดูยังไงก็ไม่มีใครจะเฉลียวว่าเป็นการช่วยเหลือจากหลวงตาแน่ๆเพราะว่าดูแล้วก็เป็นเพียงเมตตาของหลวงตาที่มีให้แก่เด็กเท่านั้น พ่อลูกคู่นี้ยังคงอดทนคอยต่อไปเฝ้ารอจนกว่าจะแน่ใจว่าหลวงตาทำพิธีช่วยเหลือที่ชัดเจนในที่สุดหมดความอดทนคิดว่าท่านไม่สนใจใยดีจะช่วยจึงกราบลากลับกรุงเทพเวลาผ่านไปเนิ่นนานจนลืมกี่สัปดาห์ กี่เดือนไม่ทราบพ่อบุญเลิศบอกจำไม่ได้นึกไม่ออกพ่อลูกคู่นี้ได้ย้อนกลับมาอีกพร้อมด้วยรถกระบะติดตาม2 คันบรรทุกข้าวของเครื่องอุปโภคบริโภคสารพันสารพัดเต็มคันรถทั้ง2 คันเอามาถวายหลวงตาผู้เป็นพ่อได้บอกพ่อบุญเลิศอย่างตื่นเต้นดีใจว่าลูกสาวปลอดภัยแล้วไม่ตายแน่นอนแล้วคือหลังจากกลับไปคราวนั้นหมอตรวจไม่พบมะเร็งลำไส้ทั้งยังสงสัยว่ามะเร็งหายไปเองได้อย่างไร เชื่อมั่นว่าเพราะนมกล่องนั้นจริงๆเป็นการช่วยเหลือจากหลวงตาอย่างที่ใครก็ไม่รู้ตัวสมกับที่พ่อบุญเลิศตั้งข้อสังเกตข้าวของที่พ่อลูกคู่นี้ขนมาถวายเยอะแยะตั้งคันรถนั้นหลวงตาเรียกชาวบ้านทั้งหมู่บ้านมาแล้วลงมือแจกให้ทุกคนจนเป็นที่สนุกสนานกันทุกวันนี้ลูกสาว12 ขวบก็โตเป็นสาวแล้วยังมีชีวิตอยู่เป็นสุขสบายดี